ตัดกลับมาที่การเมือง
อ่ะการเมืองค่ะช่วงนี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงการเมืองนาทีนี้ประเด็นเดียว
เข้มข้นค่ะ ค่ะ
อยู่หรือไป
ยังอยู่ที่พลังประชารัฐใช่ไหม
และก็คนคนเดียวด้วย
กลุ่มค่ะ
ผมเรียกคนนี้แล้วกัน
อืม อ๋อเหรอคะ
ถ้าไปคนเดียวมันต้องไปหมด
อืม
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ถ้าอยู่คนเดียวมันก็อยู่ได้หมด
ใช่ค่ะอืม
ถูกไหมฮะ อาจารย์สมคิด
จาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
หัวหน้าแก๊งสี่กุมาร
ค่ะ สามรัฐมนตรีสี่กุมารอืม
กุมารที่สี่ช่วยงานอยู่ในทำเนียบ
ค่ะ
ตำแหน่ง ตำแหน่งอะไรก็ไม่ทราบ
ใช่แต่รู้ว่าถ้าอาจารย์สมคิดไม่อยู่นะคะอาจารย์กอบศักดิ์ก็ไม่อยู่ด้วยเหมือนกัน
เอาเอาเอา
อืมมีคนแอบไปกระซิบถามมา
คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ย ในพรรคพลังประชารัฐและกำลัง กระจายไปยังพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆด้วยนะ
ค่ะ
เขาเริ่มซัดกันแรงชักไปไกล
อืม
เขาซัดอาจารย์สมคิดว่ากำลังตั้งเกมยุบสภา
นั่นสิ ไป
ทำไมล่ะทำไมล่ะ ดังนั้นก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันก่อน
ค่ะ
อาจารย์สมคิดไปให้ไปให้นโยบาย
ไปพูดอะไร
ที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสว
ค่ะ
ก็เรียกหน่วยงานในสังกัด ในอานัต ไปประชุมกันที่นั่นหลายหน่วยงานด้วยกันเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ตอนต้นตอนต้นของการมอบนโยบายอาจารย์สมคิด สปีกิ้งอะไรและทำไม จึงกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกเขาซัดอาจารย์สมคิดกำลังตั้งเกมยุบสภานี่หว่า
อืมไปฟังกันสักนิดไหม
ย้อน
วันนั้นพูดอะไรอย่างไรกลายเป็นเกมยุบสภาจากอาจารย์สมคิดไปได้นะคะเชิญค่ะ
ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย ก็กำลังเจอพายุนะ ก็คงไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียว ผมว่าทุกประเทศในโลกเนี่ยกำลังเจอพายุลูกใหญ่ทีเดียว ดังนั้น พายุใหญ่ลูกนี้เนี่ย ถ้าไม่ตั้งรับดีๆเนี่ย ก็จะเหนื่อยกันหมด ที่สิงคโปร์เนี่ย เขาถึงขนาดว่าต้องยุบสภานั่นเลยนะ เพราะคาดคะเนว่าเศรษฐกิจคงจะย่ำแย่ลงมาก งั้นยุบสภาก่อนเลือกตั้งซะเลย จะได้มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลก่อนหน้าที่มันจะดิ่งลงไป
นี่แหละประโยคนี้แหละ
โอ้โห ประโยคนี้นี่แหละ
สิงคโปร์ยุบสภาอืม
โควิดมันแรง
อืม
ซัดจนกระทั่งเศรษฐกิจมันวิกฤต
ค่ะ
เมื่อรู้ว่าเศรษฐกิจมันจะวิกฤตเพราะโควิด อย่างกรณีของสิงคโปร์เขาผ่าทางตันอย่างไรอย่างแรกเลยเขายุบสภา
ใช่
เขาเลือกตั้งใหม่
ใช่
เพราะเลือกตั้งใหม่จะได้รัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ
ที่มีประสิทธิภาพคำนี้แหละ
มากขึ้น และรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นแหละจะเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะ เคลื่อนการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ
อืมหนุนส่งไงให้กลับมาแก้ปัญหาได้ไง
เอ้า พูดอย่างนี้แปลว่าอะไรพูดอย่างนี้แปลว่ายุลุงตู่ยุบสภาหรือไง
เออ เออเอาแบบสิงคโปร์โมเดลหรือเปล่าคิดกันไปเยอะคิดกันไปไกลนักการเมืองเขาก็คิดไงเขาช่วยคิดต่อจากอาจารย์สมคิดไง
ไม่จบนะ
ไม่จบสิบรรดาสสเนี่ยไม่ยอมจบง่ายๆโดยเฉพาะพลังประชารัฐ
เมื่อวานสจต้อยคนดังแปดริ้ว
ค่ะ สสฉะเชิงเทราพลังประชารัฐสสชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์ค่ะ
เวลาบอกว่าชัยวัฒน์คนไม่ค่อยรู้จักแต่บอกว่าสจต้อยแปดริ้วเป็นที่รู้กัน
เออต้องบอกสจต้อยอืม ต้อยแปดริ้วคือฉายา
ฉายาฮะสจต้อยต้อยแปดริ้ว
อืม ต้องบอกชื่อนี้ อืม
ที่จริงในกวนของสจต้อยแปดริ้วยังมีอีกหนึ่งคนนะนายกไก่
ใครคะ นายกไก่อ๋อ
นายกอบจ นายกไก่
อืม
นายกไก่สจต้อยแปดริ้ว เป็นกลุ่มการเมืองกลุ่มเดียวกัน
อืม
แล้วก็แข็งแรงถึงขนาดเขี่ยตันเจริญพ้นทางได้เลยอะ
โอ้โหที่สุดอะ
แข็งแรงถึงขนาดสามารถเขี่ยฉายแสงพ้นทางได้เลยอะ
นี่ไง
กระทั่ง
ดุด้วยนะฉะเชิงเทราอ่ะอืม
กระทั่งสจต้อยเนี่ยสามารถแทรกขึ้นมาเป็นสสเขตได้
ค่ะ
คิดดูแล้วกัน
ยืนหนึ่งยืนหนึ่งขึ้นมายืนหนึ่งไง
ยืนหนึ่ง ขึ้นมายืนหนึ่งได้เลย
เออขึ้นมายืนหนึ่งไง
ขึ้น พ่อมดดำต้องหลีกทางตระกูลฉายแสงก็ต้องหลบไปก่อน
หลบไปเลยนะเคยครองพื้นที่กันขนาดไหนอย่างไรนะคะ
ได้ฟังอาจารย์สมคิดพูดดังนั้นนะ
อืม
สจต้อยคุณชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นี่ของขึ้นเลย
โต้อย่างแรง
เมื่อวาน พูดอย่างไรครับ
เอาทีละช่วงนะ
คำแรกเลยคำแรกเลย
อยากถามกลับไปว่าที่พูดออกมาแบบนี้ นายสมคิดมีความคิดอะไรซ่อนเร้นไว้หรือไม่
เอา
ชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์สสฉะเชิงเทราพปชรหนึ่งกรกฎาคมหกสาม
นายสมคิดมีความคิดอะไรซ่อนเร้นไว้หรือไม่
มีอะไรซ่อนเร้น อืมเรียกอย่างนี้เลยนะนายสมคิดไม่เรียกอาจารย์สมคิดด้วยนะแสดงว่าเนี่ยแหละจงใจ
ความอีกตอนหนึ่งสจต้อยสสชัยวัฒน์
อืม
บอกว่า
ลำเลิกกันให้เห็นเห็นเลยนายสมคิดได้ดิบได้ดีมีตำแหน่งถึงวันนี้ ก็เพราะบ้านพปชร แต่พอเห็นว่าฝีมือตัวเองจะไปไม่รอด จึงคิดเผาบ้านตัวเองและหวังให้พวกเราซึ่งเปรียบเสมือนลูกๆในบ้านตายหมู่ไปด้วย อยากถามว่า ทำอย่างนี้เป็นลูกผู้ชายอยู่หรือไม่
โอ้โหอย่างนี้
ชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์กล่าวเมื่อวาน
อย่างนี้มันยิ่งกว่าไล่นะ
โอ้โห ตอกฝาโลงเลยค่ะ
อย่างนี้ ไม่ใช่แค่ไล่ออกจากบ้าน
เออ
อย่างนี้เขาเรียกว่าด่าเลย
เออ
ก็ไม่ใช่คนเดียวที่ออกมาไล่ออกมาวิพากษ์อาจารย์ออกมากระซวกอาจารย์สมคิดถึงขนาดนี้นะ
ใช่ค่ะ